เสียงฝนพรำบางเบาในยามเย็น กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นแกงเลียงของแม่อบอวลไปทั่วบ้านไม้เก่า แม่ตักข้าวให้ลูกชายวัยกลางคนที่เพิ่งกลับมาจากปฏิบัติธรรม หน้าตาผอมลง แต่ตาดูลึกและนิ่งกว่าเดิมมาก แม่ เสียงเขาเรียกเบาๆ ขณะนั่งขัดสมาธิอยู่บนเสื่อผืนเดิมข้างตีนเตียง พอผมไปอยู่วัด แล้วได้นั่งดูเงียบๆ หลายวันเลย ผมเพิ่งเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากเลยแม่ แม่หันมามอง ไม่พูดอะไร แค่ยิ้มอ่อนๆ เหมือนจะบอกว่า เล่ามาเถอะลูก ผมนึกถึงตอนที่เคยได้เงินก้อนแรกจากงานชิ้นใหญ่ จำได้ไหมแม่ ผมเอาไปดาวน์รถป้ายแดง กินร้านอาหารหรูๆ เดือนละเป็นหมื่น แล้วก็เที่ยวทุกอาทิตย์ เหมือนกลัวโลกจะลืมผม เขาหัวเราะเบาๆ แต่ในเสียงนั้นก็แฝงไปด้วยความขมขื่น ตอนนั้นคิดว่าการใช้เงินก็คือการยืนยันว่าตัวเองประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้ว ผมก็แค่หลง หลงคน หลงภาพ หลงความรู้สึก ความรู้สึกว่าต้องไม่แพ้ใคร จนไม่ได้ถามใจตัวเองเลยว่า แล้วเราชนะอะไร แม่ยังคงฟังเงียบๆ มือยังตักกับข้าวอย่างใจเย็น พอไปอยู่วัด ผมนั่งนิ่งๆในป่า ไม่มีใครต้องอวด ไม่มีใครต้องโชว์ ภาพเก่ามันก็ผุดขึ้นมาเอง เห็นตัวเองตอนตัดสินใจทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นมองว่ารวย ทั้งที่ในใจ ก็กลัวกลัวความจนจะตาย แล้ววันหนึ่งก็ได้คุยกับหลวงพ่อ ท่านบอกว่า คนจนกับคนรวยอ่ะต่างกันที่สติขณะจ่ายกับสติขณะหา คนรวยเขาประหยัด เพราะเขารู้คุณค่าของเงิน คนรวยเขาขยัน เพราะเขารู้ว่ารายได้ไม่ได้เกิดมาจากโชค แต่เกิดมาจากวินัยต่อเนื่องและความคิดที่ลึกซึ้ง ผมไม่มีทั้งสองอย่างเลยแม่ ผมแค่เก่งแสดง เก่งใช้ แต่ไม่รู้จักเก่งในการเก็บ เสียงฝนข้างนอกเริ่มซา แม่วางจานลง หันมาจับมือลูกชายแน่น